กลุ่มเคทิสปั้นทายาทชาวไร่อ้อย สู่เถ้าแก่น้อย ฝ่าโควิด 19 สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปดีๆ นะครับ ที่ทางกลุ่มโรงงานน้ำตาลเคทิสนะครับ ที่มีโครงการดีๆ นะครับ ออกมาในแต่ละปีนะครับ เพื่อสานต่อโครงการปั้นทายาทชาวไร่อ้อยสู่เถ้าแก่น้อย ฝ่าวิกฤตโควิด 19 สร้างอาชีพไม่กลัวตกงานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนายภูมิรัตน์ หวังปรีดาเลิศกุล ผู้อำนวยการฝ่ายไร่บริษัทเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลซูการ์คอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน หรือกลุ่มเคทิส เปิดเผยว่ากลุ่มเคทิสได้ริเริ่มโครงการปั้นทายาทชาวไร่อ้อยสู่เถ้าแก่น้อย ซึ่งเป็นโครงการที่บริษัททำงานร่วมกับเกษตรกรชาวไร่ เพื่อพัฒนาส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำไร่อ้อยสมัยใหม่ ให้กับบุตรหลานชาวไร่อ้อย ผ่านกระบวนการอบรมและเรียนรู้ร่วมกันในหลายหัวข้อ เช่น การบริหารจัดการเพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่ การนำเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วยในการทำการเกษตร โดยเน้นองค์ความรู้ที่จะพัฒนาทั้งปริมาณและคุณภาพของอ้อยได้อย่างยั่งยืน ซึ่งจะทำให้คนรุ่นใหม่มีเป้าหมายในการเข้ามาสานต่ออาชีพชาวไร่อ้อยอย่างจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ ช่วยลดปัญหาทายาทชาวไร่ที่เข้าไปทำงานในเมือง เป็นพนักงานบริษัท แต่เมื่อเกิดปัญหา เช่น การแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่ทำให้บริษัทต่างๆ ลดคนงานเลิกจ้างหรือปิดกิจการ แล้วไม่มีงานรองรับนั่นเองนะครับ เราเชื่อว่าการทำไร่อ้อยเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงชีพเกษตรกรชาวไร่ได้อย่างมั่นคง เพราะความต้องการอ้อยยังมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เฉพาะในอุตสาหกรรมน้ำตาลทราย แต่อ้อยซึ่งเป็นพืชพลังงานยังเป็นที่ต้องการของโรงงานเอทานอลและโรงงานไฟฟ้าด้วย นอกจากนี้อ้อยยังสามารถนำไปทำเยื่อกระดาษบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจากเยื่อชานอ้อย หลอดสารอ้อย และเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในสายธุรกิจอุตสาหกรรมชีวเคมีด้วย ซึ่งหากทำไร่อย่างถูกวิธี มีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็สามารถสร้างรายได้ที่สูงขึ้น แถมยังเหนื่อยน้อยลง และเมื่อมีรายได้ที่ดีขึ้นแล้ว เราก็ยังสอนวิธีการเก็บออมเงิน โดยการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และให้ความรู้เรื่องการบริหารเงิน ทำให้เกษตรกรมีเงินเหลือเก็บมากขึ้น ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างยั่งยืนด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งโครงการนี้นั้นกลุ่มเคทิสได้ทำมาต่อเนื่อง 4-5 ปี โดยการให้ความรู้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติครอบคลุมกระบวนการสร้างอ้อยในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกพันธุ์อ้อย การปลูกอ้อยอย่างถูกวิธี และการให้น้ำสารอาหารต่างๆ ไปจนถึงการตัดอ้อยสด โดยจะเน้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในการเกษตร โดยจะช่วยให้ได้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น และมีชาวไร่อ้อยรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่มีประสบการณ์มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับลูกหลานทายาทชาวไร่อ้อย และเรียนรู้เทคโนโลยีไปพร้อมๆ กัน ชาวไร่รุ่นพ่อรุ่นแม่กับลูกหลาน เป็นคนละเจเนอเรชันกัน ย่อมมีวิธีคิดวิธีการทำงานต่างกัน โดยรุ่นลูกหลานจะสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เร็ว แต่ในช่วงต้นอาจจะต้องใช้เงินทุนที่สูงกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เคยทำ ตรงนี้ต้องเรียนรู้ร่วมกันว่าช่วงแรกลงทุนสูงขึ้นหน่อย แต่ในระยะถัดไปจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่า กำไรมากกว่าเดิมหลายเท่า ซึ่งหากทั้งสองรุ่นเข้าใจกัน การพัฒนาก็ทำได้ง่าย อีกทั้งยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เป็นอย่างดีอีกทางนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆ ที่ทางกลุ่มเคทิสได้ทำมาเป็นเวลา 4-5 ปีนะครับ เพื่อสร้างทายาท โครงการดีๆ ของกลุ่มโรงงานน้ำตาลเคทิสนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆ ที่ทำมาโดยต่อเนื่อง โดยเฉพาะการช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อย คู่สัญญาของกลุ่มเคทิส จึงทำให้กลุ่มเคทิสนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และไม่ประสบปัญหานะครับ ช่วยฝ่าฟันโควิด-19 ได้ โดยเฉพาะในปีนี้ก็ยังช่วยพี่น้องชาวไร่อ้อยเรื่องแหล่งน้ำฝ่าฟันวิกฤตแล้งมาได้นะครับ สำหรับกลุ่มเคทิสก็เป็นกลุ่มบริษัทที่เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องชาวไร่อ้อยด้วยดีเสมอมานั่นเองนะครับ จึงเป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวไร่และกลุ่มโรงงานอีกทางนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ